สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทย วันนี้เรานำนะฮะเหรียญสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ รุ่นอนุสรณ์ร้อยปีครับ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เหรียญผิวเหรียญสวยงามครับ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมฮะ ให้ชมกันชัดๆครับ เดี๋ยว เป็นเหรียญหันข้างนะฮะ ก็ไม่ใช่ข้างสักทีเดียวครับ แบบเฉียงๆนะฮะ ของสมเด็จโตนะครับ ดูรอยหูเจาะนะครับ อันนี้มันเป็นบล็อก เอ่อ บล็อกทองคำอะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ แต่เป็นบล็อกทองคำ บล็อกเดียวกับบล็อกทองคำอะฮะ ดูจากหูเหรียญแล้วก็รอยเจาะนะฮะ แล้วก็จากด้านหลัง เห็นไหมฮะ เขียนว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ พรหมรังสี ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหนึ่งห้า อนุสรณ์ร้อยปีฮะ แล้วก็ยัน ก็รุ่นร้อยปีนี่มีราคาตั้งแต่พระสมเด็จนะฮะ ราคาสูงเลยครับ ซึ่งเหรียญก็ก็มีราคาอยู่นะครับ สภาพสวยๆ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ พอซื้อหากันก็ ห้าหกพันบาทนะครับ ในปัจจุบันเนี้ยเหรียญนี้นะครับ แล้วก็พวกพระสมเด็จนี่ก็จะเป็นแบบว่าแล้วแต่ความสวยของแต่ละองค์นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรที่สำคัญหรือว่ามีธุระอะไรจริงๆ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามและรับชมช่องพระเครื่องไทยครับ